ขอบคุณครับคุณเพียงใจครับผม เป็นครับหลายๆท่านที่เคยได้ยิน EV EV ก็คงได้ความรู้มากขึ้นและ EV คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก็มีตัวอย่างให้เห็นว่ามีที่ไหนได้ใช้ EV แล้วบ้างนะครับบ้านเราก็2-3 วันที่เห็นส่งในไลน์กันมีรถมาวิ่งนะครับก็เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันนะครับ คราวนี้นะครับขออนุญาตนะครับกลับมาที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้เราจะมาลองมองในภาพของเราก็บอกว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เราบอกเป็นอุตสาหกรรมลำดับต้นๆของประเทศนะครับย้อนกลับมาคือมีคนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์ก็เยอะถูกไหมครับก็คือมีแรงงานพูดง่ายๆซึ่งถ้าเกิดมีแนวโน้มอะไรที่เปลี่ยนแปลงนอกจากตัวอุตสาหกรรมเองแล้วก็จะมีเรื่องของคนนะครับก็เดี๋ยวทางคุณสมพงษ์นะครับจะมาเล่าให้ฟังว่าในเรื่องของนะครับ การพัฒนาบุคลากรการทำ R&D นะครับของอุตสาหกรรมยานยนต์บ้านเราเนี่ยเป็นยังไงพร้อมไหมกับการที่จะรองรับแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะครับเรียนเชิญคุณสมพงษ์
ครับสวัสดีครับผมสมพงษ์ครับก็ขออนุญาตไปยืนตรงนี้กันนะนั่งนานแล้วนะไม่ไหว ครับผมได้รับมอบหมายให้มาพูดในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของคนนะครับแล้วก็งานที่เกี่ยวกับงานวิจัยของผู้ประกอบ ยานยนต์ไทยก็ โดยส่วนตัวเองนี่ก็คิดว่าจริงๆอาจจะยังมีความรู้ตรงนี้น้อยกว่าพี่ๆหลายท่านนะที่อยู่ในสภาอุตสาหกรรม ผมก็เลยให้ทางทีมงานเนี่ยได้รวบรวมข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จากสถาบันยานยนต์นะจากแหล่ง ข้อมูลที่ดีๆที่คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เอามาแชร์ให้กับพวกเราที่จะเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทั้งจะเป็นผู้ประกอบการเองก็ดีหรือ นักศึกษาหรือใครก็ตามแต่ที่จะได้ไปใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลหลายอย่างก็จะเป็นข้อมูลที่สามารถจะไปหาเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของบริษัทผมเองเนี่ยผมไม่ได้เตรียม สไลด์อะไรมานะเพราะ มันเป็นวิดีโอ presentation ยาวไปเลยเอาเป็นว่าก็หลายท่านคงจะรู้จักไทยรุ่งนะครับเราก็เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน ปีนี้ครบ 49 ปีปีหน้าก็จะครบ 50 ปีนะครับก็อยู่ในกระบวนการของการผลิตชิ้นส่วน มาโดยตลอดแล้วก็ไล่มาถึงความพยายามที่จะสร้าง รถยนต์ ของเราเองของคนไทยพยายามที่จะหลุดจาก Smile Curve ที่ทางคุณ ยงยุทธ นะฮะได้พูดถึงซึ่งเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทราบนะว่าถ้ารับจ้างเขาเฉยๆเนี่ยก็กินแต่ค่าแรง นะถ้าเราไม่มีความสามารถในการออกแบบรถไม่มีความสามารถในการสร้างมีอยู่สองด้านของ Smile Curve ด้านหนึ่งคือ R&D ต้องมีความสามารถทางด้านการวิจัยพัฒนาเก่งๆเหมือนอย่างที่หลายๆคนบอกนะครับบอกวันนี้ iPhone Apple นี่ไม่มีโรงงานของตัวเองนะมีแต่ดีไซน์ออกแบบเก่งๆนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปสู่ใกล้ end user ที่สุดก็คือการสร้างแบรนด์ ก็ ไนกี้อะไรเอ่ยจีนก็บ่นบอกว่าเนี่ยผมเย็บรองเท้าให้คุณได้แต่ได้คู่ละเหรียญคุณไปขายคู่ 5,000 บาท 6,000 บาทนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่สร้างแบรนด์ก็แย่เราก็เห็นอย่างนั้นก็พยายามนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเดี๋ยวที่เราพูดกันในเรื่องของการ เตรียมความพร้อมของบุคลากรเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องถามว่าเราเตรียมเพื่อใครยังไงด้วยนะครับก็ขออนุญาต เปิดสไลด์นะครับ อันแรกเนี่ยนะครับก็เมื่อกี้หลายท่านพูดไปแล้วว่า ก็ถามว่าสำคัญแค่ไหน ว่ารถยนต์ วันนี้เราผลิต1,900,000 คันใช้ในประเทศประมาณ 8-9 แสนมีอยู่ช่วงหนึ่งเราใช้ถึงล้านคัน มันถ้าว่าไปแล้วเอาง่ายๆนะครับว่าทำเองใช้เองก่อนแล้วกันนะครับล้านคัน ถ้าคิดแบบง่ายๆรวมภาษีรวมอะไรแล้วก็แล้วแต่เอาคันละล้านก็หมายความว่าใช้ในประเทศเนี่ยต้องใช้เงิน1 ล้านล้าน แล้วถ้าส่งออกได้อย่างที่ว่านี้อีกล้านคันก็อาจจะเป็น2 ล้านล้านยังไม่รวมอะไรก็มีความสำคัญแน่นอนนะครับว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีบทบาทอย่างมากทั้งในเรื่องของการใช้เองและเรื่องของการส่งออกนะครับแล้วก็มีแผนกันนะครับว่าในปี 63 ที่เราพูดกันเนี่ยว่าเราควรจะมีเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีศักยภาพที่จะผลิตรถได้ถึง3,500,000 คันซึ่งวันนี้เนี่ย capacity ของโรงงานผลิตรถยนต์ทั้งหลายรวมทั้งผู้ชิ้นส่วนทั้งหลายเนี่ย3 ล้านคันไปแล้วนะครับลงทุนไปเรียบร้อยไปหมดแล้วแล้วตอนนี้ก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งเพราะว่า มันชะลอตัวลงมานะครับแต่ว่าก็มี infrastructure มีอะไรเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับคนเยอะมากนะครับเขาบอกว่า 7-8 แสนคนนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ อะไรนะครับผู้ผลิตรถยนต์ผู้ขายรถนะครับผู้ให้บริการ first tier second tier third tier เยอะแยะไปหมดรวมแล้ว 7-8 แสนคนนะครับก็ยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องอีกมากมายแล้วก็ที่สำคัญเป้าหมายของเมืองไทยที่พูดกันไว้เนี่ย ถ้า3,800,000ในทำนองนี้หรืออนาคตเนี่ยอันดับ8ของโลกนะครับก็จริงๆก็ถือว่าเป็น ประเทศที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นผู้นำแล้วล่ะครับนะครับ จำนวนคนที่เขาพูดถึงว่า 7-8 แสนคนเนี่ยยังรวมถึงคนที่ต้องการอีกในอนาคตอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ทางด้านอุตสาหกรรมรถยนต์เองเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็มองเหมือนกันนะว่าเอ๊ะถ้าขืนโตไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยแล้วไม่มีการเตรียมความพร้อมของคนเนี่ยเอาคนที่ไหนมาทำงาน ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับวันนี้ ในด้านหนึ่ง เราก็เห็นนะครับว่าหาคนทำงานก็ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ค่าแรงก็แพงขึ้นเพราะฉะนั้นโรงงานอุตสาหกรรมในเมืองไทยหลายแห่งปัจจุบันนี้ เราเข้าไปเนี่ย อาจจะไม่พบคนไทยทั้งหมดนะครับหลายที่ก็ต้องใช้แรงงานต่างด้าวบ้างอะไรบ้างด้วยเพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวที่เราต้องทำคือการฝึกคนของเราให้เก่งขึ้นให้มีความสามารถมากขึ้นนะครับก็มีการวิจัยกันนะฮะแล้วก็มีการพูดกันในเรื่องนี้ครับว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยเมืองไทยเราจะอยู่ในสภาพอย่างไรนะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลจากทาง สถาบันยานยนต์นะครับที่รวมทั้งที่ตอนเป็นทำแผนในเรื่องของอนาคตของยานยนต์ไทยทำอะไรกันยังไงก็พูดกันครับว่าถ้าเราจะเป็นเพียงแค่ฐานผลิตเป็นเรื่องของการรับจ้างเขาเฉยๆเนี่ยเราก็จะไปตกอยู่ในเรื่องหลุมหรือว่าเป็นหล่มของการพัฒนาประเทศนะครับซึ่งวันนี้รัฐบาลก็พูดแล้วว่าอะไรยุค4อะไรนะ440นะฮะ ก็คืออะไรที่ จะมาทำแต่แรงงานหรือว่ารับจ้างเฉยๆไม่ได้ต้องพัฒนาก็พูดกันมาพอสมควรครับว่าจะไปได้เนี่ยเราต้องมีเรื่องของการทำ R&D นะครับทำผลิตภัณฑ์ของเราเองหรือถ้าจะเป็น OEM ก็ต้องเป็น OEM ในลักษณะของการสามารถจะสร้าง Product ของเราเองให้ได้จริงๆแล้วก็ในจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็บอกมี key word นะฮะหรือว่ามี area สำคัญที่จะต้องทำให้ได้เนี่ยก็แน่นอนเรื่องของ R&D ที่พูดกันตลอดนะครับแล้วก็เรื่องการผลิตคุณภาพต้นทุนการผลิต จะแข่งกับใครเขาได้เนี่ยเราก็ต้องไปดูให้ลึกๆจริงๆมองไปจริงๆเนี่ยนะครับเมืองไทยเราไม่ค่อยมีนะครับไอ้ที่เป็น DM DL Overhead และตัวหลักง่ายๆนะครับจะแข่งกับใครได้เนี่ยหนึ่งเรามี material ที่ถูกกว่าป่ะหรือมีการทำให้น้อยกว่าเขาซึ่งอาจจะมีเรื่องของการจัดการก็จะไปอยู่ในเรื่องของกระบวนการการลงทุนในการต้นทุนนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่แน่ๆครับที่จำเป็นจริงๆก็คือเรื่องของคน เราต้องพัฒนาคนในระดับต่างๆอย่างไรนะครับซึ่งเขาก็มีการเขียนแผนอะไรมาว่าตั้งแต่ระดับคนงานที่ไปเลยจนถึงระดับ management หรือแม้กระทั่ง professional management จริงๆก็สำคัญนะครับก็จากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็มาทบทวนกันแล้วมาพูดคุยกันก็มาเป็นในรูปของ เรื่องของแผนแม่บทของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะครับซึ่งวางไว้ตอนนั้นเนี่ยว่าเราจะต้องเป็นประเทศที่เป็นฐานการผลิตยานยนต์โลกนะครับพร้อมด้วยมี supply chain ที่สร้างมูลค่าเพิ่มในประเทศและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สิ่งที่เราพูดกันมากทีเดียวคือถามว่าเป็นฐานการผลิตเฉยๆเนี่ยแล้วถ้าเรารับจ้างเขามาเพียงแค่ใช้ ทรัพยากรภายในประเทศเราเป็นฐานเฉยๆโดยที่ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มจริงๆไม่ได้ผลิตชิ้นส่วนเหล่านั้นจริงๆในเมืองไทยไม่ได้มีอะไรที่เป็นตัวของเราเองเนี่ยเราอนาคตเราก็คง ถูกสูบจนหายไปหมดแล้วก็คงมูฟไปประเทศเพื่อนบ้านเราที่เริ่มจะสงบลมเย็นมากขึ้นนะครับอย่าง พม่าตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนก็มองมาเพราะแรงงานถูกมากเดือนหนึ่ง500 บาท 1,000 บาทอย่างเงี้ยนะของเราล่อไปถึง คือถูกกว่าเรามากนะ 3,000 หรือ 5,000 ผมจำไม่ได้โทษที 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีญี่ปุ่นก็เริ่มไปแล้วไปอยู่แถวชายแดนบ้างไปอยู่บางเมืองบ้างแต่เขายังไม่ไปเต็มที่เพราะ infrastructure ของประเทศเขามันยังไม่มี นะครับเขาก็ไม่ได้อยู่ว่ารักเมืองไทยมากหรอกครับเขาก็ไปในที่ที่เขาคิดว่ามันเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องมาทำเพราะแผนแม่บทนี่ก็พูดไว้ชัดนะครับว่าจะต้อง ทำในสิ่งเหล่านี้ก็จะทำได้ยังไงก็พูดถึงเรื่องของว่าต้องมีความเป็นเลิศทางด้าน R&D นะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของคนอีกเช่นกันก็พูดว่าต้องพัฒนาบุคลากรทั้งตั้งแต่ระดับผู้ปฏิบัติการไปจนถึงผู้บริหารนะครับแล้วก็ไปถึงเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการนะครับว่าจะต้องทำให้ผู้ประกอบการของคนไทยเนี่ยเข้มแข็งนะครับและแน่นอนเรื่องของ infrastructure ต่างๆที่เป็นจุดแข็ง พอมามองในเรื่องของคนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ จริงนะครับว่าเรามีปัญหาในแง่ของ บุคลากรที่ เป็นอยู่นะครับ ในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยผมคิดว่าเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับที่ใช้ กระบวนการองค์ความรู้ในการบริหารจัดการสูงมากเยอะมากและเป็นอะไรที่มีการแข่งขันตลอดเวลาเพราะจะเห็นว่าระบบการผลิตใหม่ๆเรื่องของการลดต้นทุนต่างๆเกิดขึ้นในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการต่างๆจำเป็นต้องใช้คนที่มีความรู้ เราจะเห็นระบบของ Toyota Production System ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ดังไปทั่วโลกแล้วก็ไปใช้กับอุตสาหกรรมหลายอย่าง สิ่งหนึ่งที่ ได้พบว่าเมื่อมาถึงขั้นที่เราจะต้องเป็นผู้ผลิตเป็นฐานการผลิตเพื่อการส่งออกไปทั่วโลกแล้วนั่นหมายความว่าต้องแข่งกันทั่วโลกแล้วขายในเมืองไทยนี่ยังมีเงื่อนไขหลายอย่างครับที่ทำให้บางเจ้าขายได้ไม่ได้เรื่องของภาษีบางเรื่องอะไรก็ตามแต่เมื่อต้องส่งออกไปทั่วโลกเนี่ยมันคือต้องแข่งกับระดับโลกเพราะฉะนั้นเมื่อแข่งกันระดับโลกเนี่ยปัจจัยในการผลิตปัจจัยในการที่จะทำให้แข่งได้เนี่ยแน่นอนมีหลายเรื่องแต่หนึ่งในนั้นคือเรื่องความสามารถในการจัดการ ก็พบกันนะครับจากข้อมูลที่ผู้ประกอบการจะเป็นผู้ผลิตของต่างชาติก็ตามหรือไทยก็ตามเมื่อวันที่เราไปถึงจุดหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้เวลาคนพูดถึง 5 ppm 20 ไม่ต้อง5นะครับพูดถึง 20 30 ppm เราก็ช็อกกันหมดแล้วบอกอะไรแปลว่า ppm piece per million นะฮะหมายความว่าของเสียเนี่ยเขาบอกเลยว่า zero defect ของเสียเป็นศูนย์หรือเมื่อก่อนตั้งเป้าบอกต้องมี200 ชิ้นใน1ล้านชิ้นเราบอกเรายังวัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่เลยคุณมาพูดอะไรอย่างนี้วันนี้ก็พูดที่ 5 ppm คือของเสียเนี่ยไม่เกิน 5 หรือ 2 ppm คือ 2 ชิ้นในล้านชิ้นหรือคำตอบก็คือต้องไม่มีของเสียเลย เป็นสิ่งที่ธรรมดาทำไม่ได้ครับถ้าไม่ได้มีการจัดการที่ดีถ้าไม่ได้มีการฝึกมีการสร้างเพราะฉะนั้นการเตรียมคนเป็นสิ่งสำคัญก็พบอย่างนี้ครับว่า บุคลากรที่เรามีอยู่วันนี้ในเมืองไทยรวมทั้งสิ่งที่ต้องเพิ่มมาตามมาเนี่ย ยังมีช่องว่างของปัญหาของการศึกษาของไทยกับความจำเป็นหรือความต้องการใช้จริงเนี่ยซึ่งมันยังเป็นปัญหาว่าไอ้สิ่งที่เรียน มันไม่ได้สามารถเอามาใช้ได้จริงคนที่ถูกฝึกเข้ามาก็ไม่ได้รู้สึกเตรียมความพร้อมในการที่จะมาทำงานจริงๆ อย่างหนึ่งในสิ่งที่เราพูดกันก็คือทุกคนเรียนมาปุ๊บจบบอกจบปริญญาตรีปุ๊บบอกอยากนั่งโต๊ะห้ามเข้าไปในโรงงานนี่แหมมันหรือถ้าไปทำงานที่ไหนแล้วเขาเข้าไปให้ไปทำงานในโรงงานต้องไปทำงานกับคนงานรู้สึกดูถูกไม่ไหวอย่างนี้ผมต้องย้ายต้องออกทันทีอันนี้คือความเข้าใจที่ผิดนะครับแล้วก็ทำให้เราขาดคนทำงาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ มันถึงนำมาสู่การที่มีการพิคุยกันมากนะครับแล้วก็ทำกันมากในสถาบันในกลุ่มยานยนต์มีการตั้งสถาบันอะไรขึ้นมานะครับว่าจะทำยังไงที่จะสร้างคนของเราเนี่ยให้มีความสามารถจริงๆแล้วก็ฝึกตัวฝึกใจเตรียมพร้อมที่จะมาเป็นนักอุตสาหกรรมทำสิ่งต่างๆก็จะเกิดเรื่องของหลักการโครงการทวิภาคีนะครับเรื่องของการ พัฒนาบุคลากรในโครงการของ AHRDP อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้ มีการจัดหลักสูตรมีการทำอะไรกันมากมายพอสมควรและเป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษานะครับบริษัทต่างๆก็ทำกันมาได้พอสมควรนะครับโดยที่ ผมก็อยากจะให้ข้อมูลนะครับว่าวันนี้เนี่ย ในการเตรียมการเนี่ยเขาก็มีการ เรียนรู้จากบริษัทชั้นนำของต่างชาตินะครับแล้วก็มาจัดเป็นหลักสูตรต่างๆเพื่อที่จะสร้างบุคลากรในแต่ละระดับแล้วก็มีการจัดหลักสูตรที่ดีนะครับซึ่งในหลักสูตรเหล่านั้นเนี่ยนะถ้าเป็นเรื่องของการ เตรียมบุคลากรเพื่อการผลิตเพื่อการพัฒนาเนี่ยครับผมกราบเรียนว่าวันนี้เรามีหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานหลายแห่งนะครับที่ก็ถือว่าเป็นฐานขององค์ความรู้สถาบันที่ให้ความรู้ได้ดีพอสมควรอันที่หนึ่งสถาบันยานยนต์นะครับก็ เป็นศูนย์กลางแม้จะไม่มีบุคลากรของตัวเองทั้งหมดก็ตามแต่เป็นศูนย์กลางในการที่จะจัดหลักสูตรและมีการ ร่วมกับที่ไหนทำหลักสูตรอะไรต่างๆขึ้นมามากมายนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับว่านอกจากสถาบันยานยนต์แล้วถ้าเป็นเรื่องฝีมือแรงงานก็มีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานศูนย์เพิ่มสถาบันเพิ่มผลผลิตนะครับสถาบันไทยเยอรมันอันนี้ก็มีนะครับแล้วก็วันนี้ก็จาก ทางด้านสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นก็เป็นสถาบันไทยญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ ในส่วนของสถาบันยานยนต์เนี่ยต้องถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับของ การมีส่วนที่จะช่วยพัฒนาและก็สนับสนุนผลักดันให้มีการพัฒนาในเรื่องที่เกี่ยวกับบุคลากรหรือเทคโนโลยีทางด้านของการผลิตยานยนต์จริงๆเขาก็มีความพยายามพอสมควรนะครับในการที่จะ จัดทำหลักสูตรต่างๆร่วมกับผู้ผลิตรถยนต์ต่างชาติที่แล้วก็มอบหมายกันให้ใครช่วยเข้ามามีส่วนร่วมและผมจำไม่ผิดอย่างในเรื่องของการผลิตเขาก็บอกให้โตโยต้าไปเพราะโตโยต้าเก่งในเรื่องของ แม่พิมพ์ก็ให้ฮอนด้านะครับเข้ามาช่วยแล้วก็วางหลักสูตรกันไว้พอสมควรนะครับโดยที่มี ขั้นตอนมีการวัดมีอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเรานะครับถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูมากขึ้นนะครับว่า จะมีส่วนร่วมหรือแม้ทั้งสถาบันการศึกษาทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการที่ทางปัญญาภิวัฒน์ได้พยายาม ดึงพันธมิตรได้พยายามเข้าไปมีส่วนร่วมกับ องค์กรของภาครัฐต่างๆและเอกชนเนี่ยจะทำให้รู้ความต้องการที่แท้จริงแล้วก็ปรับหลักสูตรที่เอาไปใช้สร้างคนนะครับให้มาพัฒนาแล้วก็ทำงานในบริษัทต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับแล้วก็ <coughs> ที่ น่าสนใจอันนี้เนี่ยนะครับก็คือของ AHRD นะครับ AHRDA นะครับก็คือเป็นสถาบันหรือเป็น สิ่งที่เขาตั้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะพัฒนาบุคลากรทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะนะครับก็จะมีการจัดหลักสูตรพัฒนาฝีมือแรงงานมีการสร้างพัฒนามาตรฐาน การทำงานนะครับเรื่องระบบประกันคุณภาพต่างๆซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ผมคิดว่าถ้าในภาพโดยรวมเนี่ยนะครับก็เรียนว่า หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ให้ความสำคัญ ในเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับ นะครับก็ ของสถาบันเพิ่มผลผลิตก็มีหลักสูตรเหล่านี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญพอลงลึกไปอีกอันหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของหลักการการวางแผนการ ผลิตการบริหารเท่านั้นเรื่องของการลงมือทำจริงๆอย่างวันนี้เนี่ยนะครับมีการพูดเป็นค่อนข้างมากว่าเอ๊ะเราจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์จะเป็นผู้ สร้างรถหรือทำอะไรแล้วเนี่ย หนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญมากๆคืออุตสาหกรรมแม่พิมพ์ นะครับก็ยังพบว่า เรายังจะต้องพยายามพัฒนาอีกมากเพราะว่าณวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งเมืองไทยทำแม่พิมพ์มาหลายปีมีความสามารถในการทำแม่พิมพ์ระดับหนึ่งพอสมควรแต่ยังก็ต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับไม่ใช่เฉพาะ แม่พิมพ์ในส่วนของชิ้นส่วนโลหะรถยนต์เท่านั้นแต่ว่าที่จะต้องขยับเคลื่อนไปอีกทีก็คือแม่พิมพ์หรือโมทางด้านของพลาสติกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้เองเนี่ยก็พยายามพัฒนากันค่อนข้างมากแล้วก็ไทยเยอรมันเองเขาก็พยายามที่จะเป็น center ทางด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลายท่านหรือว่าบางคนถ้าสนใจในเรื่องนี้ก็ลองเข้าไปตามดูนะครับก็จะพบว่าการให้ความสนใจในการพัฒนาบุคลากร ในสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามีในระดับหนึ่งนะครับรวมทั้งมาตรการของทางสรรพากรเองนะครับเขาก็มีการให้ ค่าใช้จ่ายเพิ่มเป็น2 เท่าและทำนองนี้นะครับ นั่นคือการเตรียมความพร้อมในส่วนของคนที่จะไปเซิร์ฟโรงงานผู้ผลิตรถยนต์หรือผู้ผลิตชิ้นส่วนในส่วนที่เขามาตั้งหรือมาอยู่ในเมืองไทย แต่พอไปถึงขั้นอีกขั้นหนึ่งครับขั้นถัดไปที่พูดถึงในเรื่องของการถ้าเตรียมความพร้อมในเรื่องของการทำวิจัย R&D แค่ไหนอย่างไรเนี่ยก็เรียนว่าก็เป็นความพยายามส่วนหนึ่งนะครับที่เขาพยายามจะทำกัน โดยที่มีหน่วยงานของภาครัฐที่ ให้การสนับสนุนหรือพยายามจะศึกษาวิจัยต่างๆสถาบันยานยนต์ก็เป็นทีมครับซึ่งมีบทบาทเช่นกันเพราะว่ามีศูนย์ทดสอบของตัวเองนะฮะแล้วก็พยายามที่ตอนนี้ผลักดันนะครับให้มาสู่ จุดของการที่จะตั้งเป็น สนามทดสอบนะครับซึ่งก็พูดกันมาหลายสิบปีมากนะครับว่าจะทำกันยังไงซึ่งก็ได้เริ่มตั้งไข่นะฮะตั้งไข่ขึ้นมาคือไปผูกกับสถาบันยางนะครับ จะผลิตรถ ปีหนึ่ง2 ล้านคันนี้ไม่มีสนามทดสอบของตัวเองนะครับเมืองไทยเพราะว่าจะว่าไปแล้วผู้ผลิตรถยนต์แต่ละยี่ห้อเขาไม่เดือดร้อนอยู่แล้วทำไมเขาจะต้องมาสร้างขึ้นมา พอมันเป็นอะไรที่เป็นของคนกลางที่ คนอื่นอาจจะได้ประโยชน์ขึ้นมาก็ไม่มีคนคิดอยากจะลงทุนนะครับอันนี้ก็คือความอ่อนแอของเราที่เราอยากได้แต่ไม่อยากลงทุนคำว่าอยากได้ก็คือบางทีรัฐบาลอยากได้อยากเป็นอยากเห็นแต่ไม่ลงทุนแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ให้ผู้ประกอบการไปทำเองนะซึ่งผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของแบรนด์จริงๆเขาไม่มีความรู้เขาเดือดร้อนที่จะต้องมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่จำเป็นต้องมาทดสอบในเมืองไทยเขาไปทำที่ไหนแล้วก็ร่วมกันได้นะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้ก็มีศูนย์ทดสอบที่กำลังจะไปสร้างขึ้นมาก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะดีนะครับที่จะเกิดขึ้นต่อไป ในแง่ของ การวิจัยพัฒนาในบ้านเราเนี่ยผมคิดว่ายังน้อยมากครับแล้วก็เป็นอะไรที่ไปในลักษณะที่บางครั้งนักวิจัยหรือว่าการทำกันขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะนำไปสู่การผลิตอย่างแท้จริงมันก็เลยทำให้ที่เราพูดกันเสมอว่าผลงานวิจัยการศึกษาต่างๆเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไปอยู่ใน หิ้งเฉยๆเพราะว่าเรื่องที่เขาจะ เอาไปสู่การผลิตเนี่ยก็ทำไม่ได้หรือว่าไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ ตรงนี้เนี่ยอยากถาม ในประเด็นช่วงต้นที่อยากจะเรียนก็คือว่าอยากจะเรียนว่าการเตรียมความพร้อมของบุคลากรในเมืองไทยเนี่ยวันนี้เนี่ย มีการเตรียมได้ระดับหนึ่งครับแต่เป็นการเตรียมระดับเป็นการเตรียมเพื่อไปเซิร์ฟความต้องการของผู้ผลิตรถยนต์ของผู้ชิ้นส่วน ที่เข้ามาผลิตในเมืองไทยเท่านั้นแต่ไม่ได้เป็นส่วนของการไปเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไปสู่การที่เราจะมีเทคโนโลยีมีความสามารถในการจะผลิตหรือทำอะไรของตัวเองอย่างเพียงพอซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คงจะต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ต้องพยายามสร้างตรงนี้ให้ได้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราจะกลายเป็นประเทศที่เป็นเหมือนกับ Service Provider ครับหรือเขาถ้าว่ากันให้มันดูเอาแบบชัดๆเหมือนฟิลิปปินส์นะดูดีกว่าเขาหน่อยฟิลิปปินส์ทุกวันนี้ไปที่ไหนทั่วโลกเห็นคนฟิลิปปินส์หมดเลย พูดกันง่ายๆบอกไปเป็น ผู้รับใช้แล้วกันนะฮะ สากลเพราะภาษาอังกฤษดีเพราะฉะนั้นถ้าไปเป็น maid ในฮ่องกงเห็นไปเป็น maid ถ้าไปที่ อะไรนะดูไบในอะไรก็เห็นในโรงแรมคือพูดง่ายๆเขามีความพร้อมที่จะไปทำงานให้คนอื่น เราก็คงไม่อยากเห็นคนไทยนะครับที่เรา พัฒนามาได้แค่ระดับของการเป็นแค่รับจ้างทำเฉยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรที่เราเป็นของเราเองที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็น ต่อยอดไปสู่จุดที่จะผลิตรถหรือแม้กระทั่งที่เมื่อกี้คุณเพียงใจได้พูดถึงเรื่องของรถไฟฟ้านะครับซึ่งเดี๋ยวใน part ที่2คงจะมาคุยกันต่อว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีโอกาสทำเองใช้เองหรืออะไรได้หรือเปล่าหรือเราจะเป็นเพียงแค่ตลาดให้เขามาขายแล้วก็ enjoy นะแล้วเราก็ happy กับการที่เราเห็นรถไฟฟ้านะซึ่งอันนี้คงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับคง part แรกคงมีเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณสมพงษ์ครับก็เราก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่จะมาช่วย support นะครับอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับบอกว่าอุตสาหกรรมไปได้ก็ต้องบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ยังเป็น labor intensive อยู่นะใช้คนนะครับมีคนในอุตสาหกรรมตั้ง 700,000 คนนะครับ 10% ของคน ของประชากร เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของแรงงานคนที่ต้องมีการพัฒนาแล้วพี่สมพงศ์ก็เล่าถึงว่าจะต้องมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะอุตสาหกรรมแม่พิมพ์เราก็ต้องยกระดับนะครับต้องมีเรื่องของ infrastructure ซึ่งก็กล่าวถึงภาครัฐนะครับก็ต้องช่วยลงมา support เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยเช่นศูนย์ทดสอบสนามทดสอบต่างๆนะครับ คราวนี้นะครับก็สี่ท่านไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ